ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
เปิดอสังหาสุดหรูของเจ้าเหว่ย องค์หญิงกำมะลอ บอกเลยรวยมากแม่ เปิดคฤหาสน์และเพนท์เฮาส์อสังหาริมทรัพย์สุดหรูที่เจ้าเหว่ยองค์หญิงกำมะลอ และสามีนักธุรกิจฮ่วงหยูหลง เป็นเจ้าของรวมมูลค่ากว่า 300 ล้านหยวน หรือประมาณ 13,000 ล้านบาท นอกจากจะเป็นนักแสดงจีนชื่อดังที่สร้างผลงานในตำนานอย่างเรื่ององค์หญิงกำมะลอ ปัจจุบันเจ้าเหว่ยยังผันตัวไปเป็นนักธุรกิจนักลงทุน อย่างการเข้าซื้อหุ้นบริษัทแอนิเมะสัญชาติจีน เจ้อเจียงหวานจี โดยบริษัทของเธอและสามีฮวงอยู่หลง ได้เข้าถือหุ้นอันดับหนึ่ง ซึ่งเดิมที่บริษัทเจ้อเจียงหวานจีได้หยุดขายหุ้น แต่เมื่อกลับมาขายหุ้นอีกครั้ง โดยมีเจ้าเหว่ยเป็นผู้ถือครอบครองอันดับหนึ่ง ก็ทำให้หุ้นของบริษัทมีราคาสูงขึ้นถึง 10%